นอนไม่หลับติดยานอนหลับ แก้ยังไงดี อาการนอนไม่หลับเป็นอาการที่ร่างกายไม่สามารถเข้าสู่วงจรการนอนหลับในช่วงเวลากลางคืน ยังรวมไปถึงการนอนหลับยากนอนหลับไม่สนิท หลับแล้วตื่นในช่วงกลางคืน และการนอนที่มากแต่รู้สึกเหมือนไม่ได้นอน ในทางการแพทย์แผนจีนนิยมบรรเทาอาการนอนไม่หลับ ด้วยสมุนไพรจีนคือพุทราจีนและกาบ้า เมล็ดพุทราจีนนะคะ มีส่วนผสมทางเคมีกว่า 130 ชนิด ที่ช่วยให้ผ่อนคลาย มีงานวิจัยที่ยืนยันผลแล้วว่า เมล็ดพุทราจีนช่วยยืดระยะเวลาในการนอนหลับ เพิ่มความถี่ในการหลับลึกได้ เมล็ดพุทราจีนส่งผลต่ออวัยวะในร่างกายหลาย ๆ ส่วนเลยค่ะ 1. ช่วยปรับสมดุลเคมีในสมองให้เหมาะสม โดยการลดระดับสารสื่อประสาทกลูตาเมตที่มักมีมากในผู้ที่นอนไม่หลับค่ะ 2. ช่วยลดระดับความเครียด โดยการต่อต้านสารเครียดที่เป็นพิษด้วยฟลาโวนอยด์ 3. กระตุ้นฟื้นฟูเซลล์ประสาทที่เสียหาย ด้วยสารสื่อฮอร์โมนไซคลิกอะเดโนซีนโมโนฟอสเฟตหรือ cAMP ค่ะ 4. เสริมประสิทธิภาพการเรียนรู้และจดจำ นอกจากนี้กาบาเป็นสารอาหารจากธรรมชาติที่ได้จากการหมักเชื้อจุลินทรีย์ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความกังวล สมองเกิดความสงบ และช่วยควบคุมการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อต่างๆ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายเข้าสู่ภาวะการนอนหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ จูบีไนท์สารสกัดจากเมล็ดพุทราจีนและกาบา1แถม1ทักไลน์แม่หรือกดตามลิงก์ไปได้เลยค่ะ